โอ้ย ขอโทษจริงๆแบบ แปดงวดแล้วอ่ะ แปดงวดแล้วอ่ะ เอ้ยทุกคนคือมันแปดงวดแล้วอ่ะ เห็นล่างหลุดอะหนึ่งใจไม่ดีแล้วอ่ะ หลุดข้างล่างอ่ะหนึ่งใจไม่ดีแล้วว่าเขาจะหลุดอ่ะ หนึ่งไม่คิดว่าปู่จะให้หมดน่ะ
หลุดไปคือเลขอะไรนะคะ เหมือนงวดที่แล้วเลยนะคะ งวดที่แล้วหลุดไปหนึ่งตัวเหมือนกันเลยค่ะ เหมือนกันเลยนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ สวัสดี หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน คนดู ใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์เดินทางเข้ามาที่งวดที่แปด หนึ่งแสนสี่หมื่น คนดูแล้วค่ะ ศรัทธาพารวยพิมพ์ขึ้นมาเลยค่ะคำนี้เป็นคำประจำเพจเราขอบคุณลูกเพจทุกคนขอบคุณสมาชิกที่รู้นะคะว่าคำนี้คืออะไรศรัทธาพารวยคือบารมีปู่อนันตะที่หนึ่งได้ทำการจัดสร้างไว้ณสถานที่หกไร่นะคะสถานที่ตรงนี้จัดสร้างด้วยเงินของหนึ่งเองทุกบาททุกสตางค์ไม่ได้มีการร่วมบุญกับลูกเพจแต่อย่างใดนะคะเป็นเงินที่หนึ่งหามาได้ด้วยความบริสุทธิ์นะคะหามาได้ด้วยความเอ่อด้วยความตั้งใจนะคะขายของนะคะด้วยความสุจริตนะคะที่หนึ่งหาเงินมาแล้วก็มาสร้างปู่นะคะด้วยความรักความเมตตานะคะที่มีต่อปู่นะคะขอบเอ่อด้วยความรักความเมตตาที่ปู่ให้ต้องกราบขอโทษด้วยค่ะพูดผิดนะคะด้วยความรักความเมตตาที่ปู่ให้นะคะจึงทำให้หนึ่งมีวันนี้ใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ลูกค้ากดหนึ่งมารอค่ะ ใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ลูกค้ากดหนึ่งมารอค่ะ
กันเข้ามาที่งวดที่แปด ใช่ แปดงวดแล้วค่ะ แปดงวดแล้ว คนที่ ลงชื่อไว้ใต้โพสต์ ที่หนูบอก หนูจะทำการจัดแจก เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้ จะไปซื้อของแพ็คกล่อง ด้วยจำนวนเงินหนึ่งล้านบาท เป็นบารมีปู่ครั้งที่หนึ่ง ใครที่อยากได้กล่อง คอมเมนต์ไว้ ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสหนูขอบคุณ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน คนที่ดูไลฟ์หนูเมื่อคืนขอบคุณมากๆจริงๆขอบคุณมากๆเลย โอ้หนูก็ไม่คิดจริงๆแม่หนูก็ไม่คิด ถึงจะพูดคำว่า ไม่มีอะไรจะพูด พูดไม่ออก พูดไม่ออกจริงๆ ไม่มีอะไรจะพูด ไม่ฝันใช่ปะ จริงๆเหรอ จริงๆเหรอ ห้าหนึ่งสองเจ็ดสองสองเจ็ดสองจริงเหรอ ห้าศูนย์หนึ่งหรือห้าอะไร ดอกอะไรอะรางวัลที่หนึ่งอะ ห้าศูนย์หนึ่งสองเจ็ดสองจริงๆใช่ไหม จริงๆใช่ไหมทุกคนช่วยกันตอบหนึ่งตรงนี้หน่อยว่ามันออกสองเจ็ดสองจริงๆใช่ไหม จริงๆใช่ไหมแม่